มท่องเที่ยวชุมชนนะครับ วันนี้ผมเองในฐานะที่เป็นคนเมือง แล้ววันนี้ได้ภูมิใจนะครับ ได้มาใส่ชุดของพี่น้องไตยวน แล้วก็หันคุณแม่ได้ใส่ชุดของไตยองและเห็นอาจารย์ได้ใส่ของไตลื้อ
ค่ะ งามเจ้า เจ้า
ครับผม
งดงามทุกท่านครับต้องบอกว่าการประกวดธิดาสามไตกับเทพบุตรสามไตนั้นนะครับ
งามเจ้างาม
เป็นการที่จะฟื้นฟูและอนุรักษ์ เรื่องของวัฒนธรรมความเป็นไตเป็นสามไตนะครับให้กับอนุชนรุ่นหลังได้ สืบสานแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ครับผมครับแล้วก็
นะครับผม
เวทีประกวดนี้นะครับก็จะเป็นเวทีที่จะนะครับสานต่อเสริมต่อความฝันของนะครับ
ครับ ครับ
นางงามและก็นายแบบทุกท่านตัวเองนะครับเพื่อสู่
โอ
เจ้า
เวทีประกวด
้ ครับ
เจ้า
ในระดับจังหวัดนางสาวลำพูนเทพบุตรลำพูนต่อไปครับ
เจ้าเจ้า
ครับ
ผม
เขายังส่งเสริมวัฒนธรรมของตีบันทิเปิ้นเนาะ
ครับ
ครับ
ในความเป็นชาติพันธุ์ของไทลื้อไทยองไทโยนนะเจ้า
ครับผม
เจ้า
ครับนี่คือความภาคภูมิใจนะครับของพี่น้องสามไตโดยเฉพาะวันนี้สมาคมส่งเสริมท่องเที่ยวชุมชนนั้นเราได้มามีส่วนร่วมในการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทาง
ครับและเราก็มีการนะครับประสานงานนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนตัวเองนะครับ
เจ้า
ครับผม
โดยที่งานการจัดงานกิจกรรมนะครับของ ไอรักบันทิเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนั้นนะครับเราบ่ได้ใช้งบประมาณของราชการแต่อย่างใดนะครับ
ครับ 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 ครับอาจารย์ครับตอนนี้เรากำลังเตียวในขัวเนี่ยเนาะ
เจ้า
ครับ
เราจะพาไปไหนกันครับนี่
มันมีโบกเจ้าโบกหรือ โบกเลี้ยงป๋าเนาะ
เราจะพา
อืม
โบกนี่ก็คือสระน้ำเนาะ
ไป
ครับผม
พาทุกท่านไปพบกับนะครับผู้นำชุมชนนะครับ
เจ้า
ครับ
เจ้าก็หลงมา
ก็คือป้อหลวงบ้านนะครับสวัสดีครับผม
ป้อสวัสดีครับผม สวัสดีครับป้อครับ
เจ้าเจ้า
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นป้อหลวงนะครับเนาะ
ครับ
เจ้าเป็นพ่อหลงเนาะ
เอ๊ะเราขออนุญาตให้ป้อหลวงได้แนะนำตัวกันนะครับผม
ครับผมนายเกษมปัญญาใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแพะหมู่11ตำบลบะทีอำเภอบะทีจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งเป็น
ครับ
เจ้าของเนี่ยเจ้าของกันพื้นนาตัวเนี้ย
โอ
เลยมาคือ้มาเป็นปีของแฟน
เป็นเจ้าของที่นานี้ตัว
ตีสวนบุคคลเนาะเจ้า
ครับครับ
นะครับ
ตีสวนบุคคล
แล้วก็ ทำพื้นที่มันคือทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวของลำพูน
ครับ ครับป้อหลวงครับ
ครับที่ลำพูน
ผมหันบรรยากาศตะกี้นะครับงามขนาด
ครับ
ถึงเรื่องของการแต่งกายวันนี้ผมดีใจครับที่ได้แต่งกายของเป็นของพี่น้องไตยวนและของอีป้อนั้นเป็นแต่งกาย
ใจ ลี่
ไตลื้อนะครับ
ใจยอง
ไตยองและไตลื้อ
อันท่านนายกนี่ก็ลื่นเนาะเจ้า
นี่
ครับวันนี้เราทั้งสี่คนนั้นแต่งกายในชุดของพี่น้องสามไตนะครับ
ลื่น เจ้า
ฟังแล้วภาคภูมิใจก็ครับว่าในพื้นที่ที่ของป้อนั้นได้มีการส่งเสริม
ครับ
แล้วก็เผยแพร่ ในสื่อทุกช่องทางครับผม
ภูมิใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งของคนลำพูน
ครับ
ที่สร้างคนลำพูนมีที่ท่องเที่ยว
ครับผม
เรื่องมาแห่งใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งปีนี้เป็นไอรักบัตรปี2
โอ้ครับผม
ซึ่งปีแล้วประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ครับผม
ในพื้นที่10ไร่นะครับก็
ทราบว่ามีนักท่องเที่ยวตึงชาวต่างชาติตึงต่างจังหวัดเข้ามาแอวตัวนะครับ
ครับนายกก่อนครับนายก
โอ้นี่เจ้านายกเจ้านี่ค่ะ
ครับ
อันนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังหืออาหารป่ากันเจ้า
เอากะ โอ้ที่นี่มีป่าด้วยก็ครับผม
เปิ้นลุกที่ใดมา
ครับ ครับ
ลองไปถามเปิ้นนะคะว่าเปิ้นลุกที่ใด
ครับ ครับ
ครับป้อสวัสดีครับป้อลูกไหน
มานะเจ้า
พ่อสวัสดีครับผม
มาครับ
เจ้า
ผมมาจากเลยครับ
โอ้
จากจังหวัดเลย
จากจังหวัดเลย
นะครับผม
มาจากหนองบัวลำ
โอ้หนองบัวลำพูโอ้
หนองบัวลำพูนะครับ
ยครับผม
ครับคุณพ่อครับ
มาหลายมือบ่ครับ
นะขออนุญาตอู้เป็น
อ๋อเพิ่งมา
เจ้าเจ้า
กำ
เจ้าก็
ผมจะอู้กำเมืองป้อฟังฮู้เรื่องเนาะครับ
ครับ
ป้ออันมาจากหนองบัวลำพูนะครับเนาะ
ครับผม
หนองบัวลำพูนี่เป็นแหมจังหวัดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้งามเพราะเปิ้นปลูกทุเรียนตวย นะปลูกทุเรียนตวยแล้วก็ป้อมาจากจังหวัดเลยนะครับเนาะจังหวัดเลยนะครับ ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอรักบ้านธินะครับผมนะวันนี้ปอจะฟัง ฮู้เรื่องนะครับ แล้วก็ตั้งใจมาเลยก่อนตรงนี้
ครับตั้งใจมาครับ
โอ้
ตาเดือนนี้ได้ยินสื่อทางวิทยุบอกว่า
ครับผม
มีไอรักบ้านธิเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะอยากจะมาเห็น
อ๋อ
นะครับ
ครับผมครับ
นะเฮาฟังแล้วเฮาอิ่มใจนะป้อเนาะ
ครับ
ป้อใจนะพอเห็นทั้งสองท่านได้มาเยือนถิ่นบ้านธิ
ครับ
ที่บ้านแพะตัดนีนะครับเนาะอัน